ลุงเทพจะพาทุกท่านมาพบกับโคโลคาเซียในสายพันธุ์ต่างๆพร้อมราคากันครับ วันนี้ลุงเทพจะพาไปชมกันเลยครับ เรามาดูต้นที่1โคโลคาเซียที่ชื่อว่า แบล๊คคอรอล แบล๊คคอรอล มีลักษณะโดดเด่นที่สีลักษณะของสีของเขานะครับ ทั้งใบและต้นจะสีค่อนข้างกระเข้มเลยทีเดียว แบล๊คคอรอล ราคาต้นนี้ก็อยู่ที่ 3,700 บาท ต้นนี้อยู่ที่ 2,200 เรามาดูต้นที่2โคโลคาเซียที่ชื่อว่าเลม่อนไลม์ต้นนี้ก็จะมีความโดดเด่นของลักษณะใบ ต้นนี้ก็อยู่ที่ 2,900 ครับ ราคาต้นนี้อยู่ที่ 1,950 เรามาดูต้นถัดไปต้นที่3โคโลคาเซียแบ็กเมจิกราย อย่างต้นนี้ก็อยู่ที่ 650 แล้วมาดูต้นที่4กันครับโคโลคาเซียที่ชื่อว่าแนนซี่ ราคาอยู่ที่ 4,500 บาท ต้นที่5โคโลคาเซียที่ชื่อว่าโมจิโต้ความโดดเด่นของใบเขาก็จะเป็นที่เด่นชัด อย่างต้นนี้ราคาอยู่ที่ 13,000 กันเลยทีเดียวครับ เรามาดูโคโลคาเซียต้นที่ 6 ที่ชื่อว่าฟาโรห์ อย่างฟาโรห์ต้นเล็กๆ ก็อยู่ที่ 1,800 บาท 2,500 บาท อย่างต้นนี้ก็ราคา 5,500 ครับ พบกับโคโลคาเซียในสายพันธุ์ต่างๆไปครบแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเทพด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ